สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ กับช่อง Gaz dil นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ เซิร์ฟเวอร์ 291 นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ผมขออนุญาตเปิดมาที่โบนัสเติมเงินเช่นเคยนะครับ ซึ่ง ID นี้เป็น ID สายฟรีเผื่อท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผม อาจจะไม่ทราบนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกัน วันนี้ผมมาอัดคลิปวิดีโอค่อนข้างที่จะดึกมากๆเลยนะครับผม ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีงานที่ยุ่งมากนะครับผม แล้วก็รู้สึกเหนื่อยพอสมควรนะครับ ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตพลังล่าสุดของผม แล้วก็จะพาไปรับชมในส่วนของลานประลองนะครับ แล้วก็ผมจะมาเปิดในส่วนของกล่องกิลนะครับผม เพื่อลุ้นไอเทมนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาประมาณนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตไปที่อันดับพลังนะครับผม ตอนนี้ตัวผมได้อัพพลังขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่1นะครับผม ตอนนี้พลังอยู่ที่ 5,460,000 นะครับ ซึ่งเพิ่มมาจากเมื่อวานประมาณ โอ้แสนกว่าๆเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยอันดับพลังผมอยู่ที่อันดับที่2 พลังก็ประมาณ 5,300,000 เอง วันนี้ก็ได้แซงคุณมหาไวไลท์ขึ้นมานะครับผม ก็ห่างไม่มาก พรุ่งนี้คุณมหาไวไลท์ก็น่าจะแซงขึ้นเป็นอันดับที่1เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ในส่วนของตัวละครสุดแกร่งก็ยังคงอยู่ที่อันดับที่1นะครับ ก็พลังอยู่ที่ 1,316,000 นะครับผม คุณมหาเวไลท์ก็ใกล้จะแซงเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวละครสุดแกร่ง ก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน <laughs> แล้วก็วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับชมในส่วนของลานประลองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ท้าสู้อยู่ทั้งหมด 6 ครั้งเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะพาไปดูรีเพลย์แล้วกัน ย้อนดูนะครับผม ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยมีรอบหนึ่งที่ผมสามารถขึ้นไปอยู่อันดับที่2ได้ ก็ชนะคุณ The One and Only นะครับผม ด้วงอันดับที่1ของเซิร์ฟนะครับ ไปดูกันว่าผมชนะได้อย่างไรนะครับผม ผมจะย้อนให้ดูนะครับ ว่าปกติแล้วเนี่ยช่วงหลังมาผมก็ท้าสู้นะครับ ก็สู้แทบไม่ค่อยได้เลยนะครับผม ตัวด้วงเนี่ยครับ ด้วงเขาเนี่ยโอ้ถึกมากๆนะครับผม HP เยอะมาก แล้วก็อันติทีนึงเลือดก็เต็มหลอดนะครับผม เลือดเยอะแบบมากๆนะครับผม นะครับ ราชาทะเลลึกผมต่อยไม่เข้านะครับผม แค่สะกิดนะครับ ด้วงเขาโอ้โหเลือดเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แทงท็อปผมก็ได้เปลี่ยนไอเทมใหม่นะครับผม อุปกรณ์สวมใส่ก็ใส่เป็นเซตสูทแทนนะครับ จากก่อนหน้านี้ที่ใส่เป็นคละเซต เน้น HP นะครับผม ตอนนี้ได้เปลี่ยนมาใส่ เซตสูทแทนนะครับ รู้สึกว่าจะถึกกว่าเดิมนะครับผม ยืนได้นานกว่าเดิมนะครับ ulti ปุ๊บมีการ ฮิวเลือดด้วยนะครับผม แล้วก็ได้สะท้อน damage ให้กับฝ่ายตรงข้าม ถึงจะไม่มากก็ตามนะครับ ก็รู้สึกว่าจะยืนได้นานพอสมควรนะครับ ดวงผมงัดฮิวเลือดขึ้นมานะครับ ซอมบี้แมน ulti ใส่ราชาทะเลลึกฝั่งเขานะครับผม ก็เลือดทีมผมตอนนี้เกือบเต็มแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ turn ที่ 3 นะครับผม โกลเด้นบอลเขา ulti มา 909,000 นะครับ ด้วงเขางัดมานะครับผม ulti 3 ดาว โอ้โห ผมนี่อย่างชอบนะครับผม อยากได้มากนะครับ เกาะด้วงเลเวล 3 เนี่ยครับ ซอมบี้แมนเขาก็ฮิวเลือดให้กับทีมนะครับ ตอนนี้ เลือดฝั่งผมน้อยกว่านะครับผม โอ้โห ด้วงผมก็งัด ฮิวเลือดขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ โกลเด้นบอลไม่มีในส่วนของลูกไฟนะครับ ก็ตีธรรมดาไป เข้าสู่ turn ที่ 4 นะครับผม โกลเด้นบอลฝั่งเขา ulti มา โอ้โห แถวหลังผมร่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวหน้ากากหวานกับตัวบอลทองนะครับผม ราชาทะเลผมก็ ulti ใส่ด้วงเขา damage อยู่ที่1,000,000นะครับผม ราชาฝั่งเขาก็ ulti ใส่แทงท็อปผมได้ร่วงลงไป รอบนี้ซอมบี้แมนผม ulti ฮิวเลือดให้กับทีมได้ไม่มากนะครับผม ตอนนี้เหลือเป็น3-6นะครับ ด้วงผมใกล้จะตายแล้วนะครับผม เนี่ยครับเป็นจังหวะพลิกเกมเลยนะครับ ซึ่งราชาทะเลลึกผมได้ต่อยด้วงฝั่งเขาร่วงลงไปนะครับ ก็ เป็นจังหวะพลิกเกมที่สามารถทำให้ทีมผมเนี่ยได้ชนะทีมฝั่งเขาไปนะครับ ราชาทะเล ulti ใส่ซอมบี้แมนฝั่งเขานะครับผม ด้วงผม ulti ใส่ซูเปอร์ดาร์กชาย แล้วก็ซอมบี้แมนผมฟื้นคืนชีพขึ้นมา ulti ใส่ซูเปอร์ดาร์กชายก็ทำให้ทีมผมได้ชนะไปนะครับผม ก็ทำให้ผมได้ขึ้นไปอยู่ที่อันดับที่2นะครับ เมื่อเช้านะครับผม แต่ณตอนนี้เนี่ยผมก็ร่วงลงมาอยู่ที่อันดับที่4นะครับ ซึ่ง ทีมเขาได้มาชิงอันดับคืนไป แล้วก็ทีมผมก็ได้ท้าสู้คืนอีก2รอบ ก็ได้แพ้ไปนะครับผม ก็ไม่เป็นไร ทีมผมต้อง อัพในส่วนของตัวด้วงเนี่ย อัพเพื่อเพิ่ม HP ให้ได้มากกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยด้วงผม HP ไม่เพียงพอที่จะ มายืนแบกทีมคู่กับตัวราชาทะเลลึกได้นะครับผม ยืนได้ไม่นานนั่นเองนะครับผมเนี่ยครับ ด้วงผมเลือดอยู่แค่ 1,300,000 กว่าๆเองนะครับผม ซึ่งเทียบกับตัวราชาทะเลลึกผมแล้วเนี่ย โอ้โห เลือดต่างกันประมาณ 600,000 เลยนะครับ ตัวราชาผมเลือดเยอะมากนะครับผม ถ้าด้วงผมเลือดได้ประมาณสัก 1.7 ล้าน 1.8 ล้านเนี่ย จะรู้สึก ตัวด้วงผมจะ โหดขึ้นพอสมควรเลยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมา replay ให้แค่แมตช์เดียวแล้วกันเนาะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยดึกมากๆแล้วนะครับผม แล้วก็ ไปลุ้นไอเทมกันนะครับผม ในส่วนของ กล่องบอส กล่องจากบอสกิลนะครับผม อันนี้จะเป็น รางวัล damage ประจำวันนะครับผม ก็มาลุ้นกันว่าผมจะได้เป็นไอเทม อะไรบ้างนะครับผม โอ้โห ผมเพิ่งเคยได้ ไอเทมสีทองนะครับ จากกล่องรายวันเนี่ย ชิ้นแรกเลยนะครับผมใน ID ของผมนะครับ ก็ได้เป็น เข็มขัดอัศวินนะครับ มาดูกันว่าจะได้เป็น option อะไรนะครับ ได้เป็น option HP กับอัตรา damage นะครับผม ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผม ก็ดีกว่าได้ป้องกันนะครับ อาจจะได้ใช้อยู่ชิ้นนี้นะครับ แต่ก็ต้องคอยดูก่อนนะครับผม แล้วก็จะมีอีกกล่องหนึ่งเป็นกล่องท้าดวลนะครับผม ซึ่งผมได้ตีครบทั้งหมด 50 ครั้งนะครับผม ตัวนี้จะเป็นการันตีของสีทองแน่นอน มาดูว่า ผมจะได้เป็นไอเทมชิ้นไหนนะครับ แล้วก็ option อะไร ได้เป็นเสื้อสูทนะครับผม จะให้ดีที่สุดก็ต้องเป็น HP แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์นะครับผม โอ้โห ผมได้เป็นโจมตีแล้วก็โจมตี อาจจะยังพอได้ใช้อยู่นะครับผม ก็ไว้ก่อนละกันนะครับผม ก็ดีกว่าได้ป้องกันนะครับผม ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยได้ไอเทมสีทอง2ชิ้น ก็ไม่ได้แย่นะครับผม ก็กลางๆ ดีกว่าได้ป้องกันนะครับผม ในส่วนวันนี้ผมก็น่าจะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ซึ่งเป็นเวลาดึกมากนะครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับผมทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับผม ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆไปบ้างนะครับผม ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับผม ต้องขออภัยทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ